สวัสดีครับก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ช่อง Max Side Channel นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถ Giorno นะครับ อันนี้มี Giorno เดียวเนาะGiorno เดียว Giorno 125 นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลย ด้านหน้าอันนี้น้องเขาได้ทำการแต่งชุดคาร์บอนมานะครับ เป็นครอบ เรือนไมล์คาร์บอนนะครับ คาร์บอนแท้เลย ตัวครอบไฟหน้าก็คาร์บอนนะครับผมไฟหน้าเป็น LED สูงต่ำเลย มี daylight ตรงกลางนี่ อันนี้เป็นไฟ RGB นะครับ ครอบคาร์บอนตรงนี้ นี่เป็นคาร์บอนแท้เลยครับ แล้วก็ลงมาที่ไฟหรี่จะเป็นไฟหรี่สีม่วงนะครับ สีพูสีม่วงไม่แน่ใจนะครับรถคันนี้เป็นรถสีเทานะครับ สีเทา ประมาณนี้ครับ ล้อจะเป็นล้อ อันนี้เป็นล้อสีนะครับ ล้อสี นิกเกิลออกม่วงออกชมพูนะครับ นิกเกิลชมพู ครับระบบเบรกเจ้า Giorno คันนี้นะครับ จะเป็นระบบเบรก ABS นะครับผม มากับปั๊ม2 pot นะครับของ Nissin นะครับ อันนี้เป็นจานดิสแต่งนะครับ semi floating ด้วย โอเคนะครับผม เป็น ABS หน้าหรือหลัง เป็น ABS ด้านหน้าอย่างเดียวนะครับผม ส่วนด้านหลังจะเป็น ดรัมนะครับผม อันนี้ใส่โช้คแต่งของ YSS นะครับ K Euro ไม่แน่ใจนะครับ เป็นโช้คแต่งของ YS นะครับผม สีคุมโทนเลยโครเมียมสีชมพูนะครับผม ครับโดยรวมก็ประมาณนี้เลย สำหรับช่วงล่างโอเคครับผม อ่ะผมลืมอีกอย่างหนึ่ง มีตัวปรับเป็นสแตนเลสด้วย โอเคครับ โอเคครับมาที่ ด้านข้างกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น หน้าจอเรือนไมล์นะครับผม อันนี้น้องเขาทำการแต่ง เป็นลาย strip มานะครับผม อันนี้เป็นครอบคาร์บอนนะครับ เอ้ยไม่ครับผมเป็นงานหุ้มคาร์บอนนะครับ ฝา น็อตกระจก ฝาอุดน็อตกระจกเดโทน่านะครับ ส่วนการเบรกซ้ายขวาจะเป็นอลูมิเนียม CNC นะครับผม ตัวอุดไปให้มันเดโทน่านะครับผม สวิก มีไฟพาร์ทนะครับ ไฟพาร์ทติด ไฟ daylight ก็จะเปลี่ยนเป็นไฟฉุกเฉินนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นไฟสูง ไฟสูงจะเป็นด้านล่างอย่างนี้เลย โอเคไฟสูงนะครับ อันนี้จะเป็นไฟต่ำ อันนี้ไฟต่ำข้างล่างไฟสูง โอเคครับ นี่จะเป็นเบรกด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นสวิตช์แฟสวิตช์ไฟ แต่ ไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโอเค อันนี้จะเป็นเก๊ะนะครับ เก๊ะเก็บของได้ประมาณหนึ่งครับผม ส่วนถังน้ำมันจะเปิดตรงนี้นะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเปิดไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น รองเท้านะครับรองพักเท้าแต่งนะครับเป็น CNC เลยอลูมิเนียมสวยๆเลย ขาตั้งอลูมิเนียม คันนี้คุมโทนของแต่งเป็นสีชมพู เงานะครับชมพูโครเมียมนะครับ แล้วก็พักเท้าคนซ้อนจะเป็น งาน CNC นะครับ เป็นอลูมิเนียม CNC เหมือนกัน โครเมียมสีชมพูนะครับ เปียโน่ครับ125ออกมาที่ด้าน ไฟท้ายนะครับไฟท้ายเป็น LED นะครับของเดิม ของไฟท้ายของเดิม LED นะครับครอบคาร์บอน เงาๆฉ่ำๆเลยครับ แล้วก็ไฟหรี่ด้านหลังเป็นสีชมพูนะครับ โอเคครับ ด้านข้าง อันนี้เครื่องยนต์มาที่เครื่องยนต์กันเลยครับเครื่องยนต์จะเป็น อันนี้ทำท่อทานสปีดมานะครับเครื่องยนต์เป็น125 ซีซีนะครับ ตัวนี้มีหม้อน้ำนะครับ หม้อน้ำอยู่ทางด้านข้างนะครับผม โอเคครับอันนี้ได้ท่อทำออกมา ของชานสปีด โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นเบาะแต่ง เบาะปาดนะครับผม จะได้ความเตี้ยนะครับผม แล้วก็ที่แขวนของ เป็นอลูมิเนียม CNC เหมือนกันนะครับผม <laughs> เปิดใต้เบาะ เดี๋ยวขอต้องถามเจ้าของรถ อ๋อน่าจะเปิดใต้เบาะตรงนี้ป่ะ <laughs> แสงเล็กเล็กแสงยังไง เปิดใต้เบาะไงนะ แสงเหรอเปิดยังไงใต้เบาะ ใต้เบาะพี่เปิดเป็น
ตรงนี้พี่
<laughs>
มันต้องปรับตรงกลางเนี่ยพี่ใช่อันนี้ปรับอันนี้คือเปิดเบาะอันนี้คือ
อันนะ อ๋อ ปรับที่ตรงนี้อ๋อโอเคถังน้ำมันอยู่นี่โอเค
เปิดถังน้ำมัน เฮ้ย
ข้างบนนี่ฟูถังน้ำมันข้างล่างเป็นเบาะเนาะ
ใช่ครับเนี่ยเปิดเบาะเนี่ย
โอ้กว้างเลยนะ
ใช่พี่
โอ้กว้างจัดเลยกว้างของพี่เยอะเลย โอเคก็ประมาณนี้ แล้วแบตเตอรี่อยู่ตรงไหนอะรุ่นนี้
แบตเตอรี่อะพี่แบตเตอรี่อยู่ข้างหน้าเนี่ยมันจะอยู่ช่องเนี้ยพี่
อยู่ข้างหน้า อ๋อ โอเคโอเค ประมาณนี้แหละ ขอฟังเสียงได้ไหม มันต้องขาตั้งขึ้นป่ะ
มันต้องหักตั้งขึ้นแต่ไม่เป็นไรพี่ตั้งคู่ได้
อ๋อ พอมีเซ็นเซอร์ขาตั้ง เสียงบึ้มๆเลย โอ้โอเคครับประมาณนี้ครับผม โอเคโดยรวมสำหรับเกียวโน่คันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคก็สวยๆเลย รุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยมด้วยนะครับผมแบบใช้ทั่วบ้านทั่วเมืองเลย นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม ก็คลิปนี้สำหรับเกียวโน่คัน นี้นะครับ ก็ของแต่งประมาณนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ก็ขอบคุณสวัสดีครับ